รศร้อยสิบสอง กับพระราชวิเทโศบายปกป้องแผ่นดินสยาม เหตุการณ์รศร้อยสิบสอง ได้คุกคามอำนาจอธิปไตยของสยามอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า และก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย สยามต้องเสียดินแดนหลายครั้ง รวมทั้งเสียค่าปฏิกรรมสงครามและค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศส คิดเป็นเงินไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนห้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาทกับอีกสองอัด ในขณะนั้นเงินในท้องพระคลังหลวงไม่เพียงพอที่จะจ่ายเป็นค่าปฏิกรรมสงครามและค่าทำขวัญให้กับฝรั่งเศส ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวิตกกังวลอย่างยิ่ง กรมพระสุดารัตนราชประยูร ทรงกราบบังคมทูลถึงเรื่องเงินถุงแดงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสะสมไว้เมื่อครั้งทำการค้าสำเภากับชาวต่างประเทศ และพระราชทานให้แก่แผ่นดินสำหรับไว้ใช้ในคราวคับขัน โดยเงินถุงแดงดังกล่าวมีจำนวนมากถึง สามหมื่น ชั่ง แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพาร ต่างมีความรักชาติบ้านเมือง จึงช่วยกันถวายเงิน ทอง สร้อย เพชรนิลจินดา ไปขายเพื่อมาสมทบเป็นเงินแลกซื้อแผ่นดินคืน เมื่อได้เงินมาแล้วรวบรวมใส่ถุง ขนออกจากพระบรมมหาราชวัง ออกทางประตูต้นสนไปยังท่าราชวรดิต ตลอดวันตลอดคืน ด้วยมีเวลาจำกัดเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง เล่ากันว่าถนนมีรอยลึกด้วยน้ำหนักของเหรียญที่จะไปไถ่บ้านถอนเมืองนั้นมีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบสาม ตัน ด้วยพระปรีชาสามารถทรงนำให้สยามยังคงรักษาเอกราชไว้ได้ เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ โดยที่พระองค์ทรงดำเนินนโยบายทางการทูตแบบผ่อนหนักเป็นเบา ยอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ ด้วยเหตุนี้เองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความจำเป็นที่จะเสด็จประพาสยุโรปเพื่อแสวงหาพันธมิตรในการรักษาเอกราชแห่งสยามประเทศ พระองค์เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นผลดีต่อสยามอย่างมาก เพราะพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย ได้สนับสนุนการรักษาเอกราชของสยามเป็นอย่างดี พระอัจฉริยภาพ พระราชวิเทโสบาย ความเสียสละ ความรักชาติรักแผ่นดินเหนือสิ่งอื่นใด ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพาร ข้าราชการทั้งหลาย พระองค์ทรงเอาชนะวิกฤตการณ์ร้อยสิบสองได้อย่างสง่างาม แผ่นดินไทยยังเป็นไทยจวบจนปัจจุบัน